พระเยซูนำกฎแรงหนีศูนย์มาให้กฎแรงหนีศูนย์คืออะไร พี่น้องที่รักครับในโรมบทที่7เปาโลพูดถึงความปรารถนาที่จะทำดีแต่ทำไม่ได้ซึ่งจริงๆอันนี้ก็คือ กฎฝ่ายจิตใจที่อยากจะทำดีพูดง่ายๆคืออยากจะลอยอยู่ในความบาปแต่ทุกครั้งก็แพ้แล้วก็ตกลง <coughs> และในที่สุดแล้วเปาโลถึงขนาดโอดครวญว่า ข้าพเจ้าน่าสมเพชใครจะช่วยหลังจากนั้นเปาโลบอกว่าโดยพระเยซูคริสต์ใช่ครับพี่น้องที่รักครับพระเยซูคริสต์นำกฎแรงหนีศูนย์มาให้ คือกฎที่ทำให้ เครื่องบินซึ่งหนักมากสามารถลอยอยู่ โอเคกลางอากาศซึ่ง พี่น้องจะดูเมื่อพี่น้องดูพี่น้องจะเข้าใจรวมทั้ง จะเข้าใจคำอธิบายว่าปัญหาคืออะไรรวมทั้งคริสเตียนส่วนใหญ่เนี่ยเมื่อคิดถึงเรื่องเกี่ยวกับการดำเนินชีวิตด้วยพระวิญญาณการรับการเปลี่ยนแปลงจิตใจโดยมากเนี่ยจะกลับไปสู่ร่องของ การพยายามใช้ จิตใจควบคุมซึ่งจริงๆมันสู้ไม่ได้โอเคเมื่อพี่น้องดูจนจบพี่น้องจะเข้าใจถ้าวันนี้พี่น้องดูได้จนถึงแค่นี้ก็ตามเข้าไปฟังต่อในเข้าใจพร้อมพีทีละข้อ หรือว่าเข้าไปที่หน้าเฟซ หรือว่าดูที่เมนแรก สวัสดีครับพี่น้องที่รักยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ เข้าใจพระคัมภีร์ทีละข้อโอเควันนี้เราจะดูกันในหัวข้อครอบครองแบบกษัตริย์ ด้วยการดำเนินชีวิตโดยพระวิญญาณ ให้เราดำดิ่งไปที่พระคำของพระเจ้ากัน เลย พี่น้องที่รักครับในโรมบทที่8ข้อ1นะในที่สุด โอเคพระคัมภีร์บอกว่าเพราะฉะนั้น ก็คือเป็นผลเพราะว่า อย่างที่ผมบอกไปแล้วตอนปลาย ท้ายบท ที่7หลังจากที่เปาโลพูดถึง การต่อสู้ในชีวิตของท่านก่อนเป็นคริสเตียนนะท่านพูดถึงก่อนเป็นคริสเตียนที่อยากจะทำดีกฎฝ่ายจิตใจแต่สู้ กฎแห่งบาปที่อยู่ในตัวไม่ได้หลังจากนั้นท่านถึงบ่นว่าโอ้ยข้าพเจ้าน่าสมเพชใครจะช่วยหลังจากนั้นเนี่ยเขาพูดว่าพระเยซูคริสต์หลังจากนั้นนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นก็คือผลโอเคบัดนี้ชัดนะครับตอนนี้เดี๋ยวนี้ไม่มีการปรับโทษแก่บรรดาผู้ที่อยู่ในพระเยซูคริสต์พี่น้องที่รักครับเมื่อพูดถึงผู้ที่อยู่ในพระเยซูคริสต์เนี่ยก็หมายถึงเรา ที่บัพติศมาเข้าไปในพระเยซูคริสต์โอเคเป็นคนที่ถูกสร้างใหม่ตามที่กล่าวไว้ใน2โครินธ์บทที่5ข้อ17ตอนนี้เราจะมาดูว่าคนที่บัพติศมาเข้าไปในพระเยซูคริสต์เนี่ยคนที่อยู่ในพระเยซูคริสต์เนี่ยจริงๆแล้วเกิดอะไรขึ้นข้อแรกครับเปาโลบอกว่าไม่มีการปรับโทษ พี่น้องที่รักครับการปรับโทษที่ว่านี้หมายถึงโอเคการปรับโทษให้ตกนรก การถูกพิพากษาให้ตกนรก ชัดเจนนะครับถ้าคุณอยู่ในพระเยซูคริสต์ เปาโลบอกไม่ใช่ในอนาคตตั้งแต่เดี๋ยวนี้แหละครับไม่มีการปรับโทษให้ตกนรกแก่บรรดาผู้ที่อยู่ในพระเยซูคริสต์หมายถึงพหูพจน์ทุกคนครับถ้าคุณอยู่ในพระเยซูคริสต์คุณไม่มีการปรับโทษให้ตกนรกพี่น้องที่รักนี่สอดคล้องกับอัตลักษณ์ของพันธสัญญาใหม่ เพราะว่าผู้ที่อยู่ในพันธสัญญาใหม่นั้นพระเจ้า ยกโทษบาปแล้วก็ไม่จดจำเพราะไม่มีบาปให้จำเพราะพระฤทธิ์ของพระเยซูคริสต์ได้จัดการทั้งหมดพี่น้องที่รักครับ สิ่งที่เราจะไปต้องรู้คือคำว่าปรับโทษในตอนนี้เนี่ยโอเคมันหมายถึงเฉพาะเรื่องของการที่ไม่ตกนรกแต่ไม่เกี่ยวข้องดูทางขวาไม่ใช่เรื่องของการตีสอนการตีสอนมือ เมื่อพี่น้องไปดูในฮิบรูบทที่12ข้อ5ถึงข้อ11เนี่ย โอเคโดยเฉพาะข้อ6ที่บอกว่าพระเจ้าทรงรักผู้ใดพระเจ้าก็ทรงตีสอนผู้นั้นฟังนะครับ มันจะยังไงก็แล้วแต่ถึงแม้คุณจะไม่ชอบคำแปลหรืออะไรก็แล้วแต่แต่ความหมายของมันเนี่ย มันเหมือนกับเรื่องของการ ลงวินัยเด็ก และจริงๆพระคัมภีร์ก็พูดชัดเลยว่า พ่อที่รักลูกจะต้องสอนก็เหมือนกับที่เรารู้ว่ารักวัวให้ผูกรักลูกให้ตีก็คือแต่ไม่ได้ตีด้วยอารมณ์ไม่ได้ตีด้วยความโมโหเป็นการตีสอนเป็นการลงวินัยมีครับโอเค วิวรณ์บทที่3ข้อ19ก็พูดรวมทั้งผมอยากให้พี่น้องดูข้างล่างโอเคใน1โครินธ์บทที่11ข้อ32เนี่ยเปาโลบอกว่าเมื่อองค์พระผู้เป็นเจ้าหมายถึงพระเยซูคริสต์ทรงพิพากษาพวกเรานั้นเห็นยัง แสดงว่าการพิพากษาที่ว่านั้นมีแต่พิพากษานี่ไม่ใช่ปรับโทษเป็นการพิพากษาในโลกดูต่อไปบอกว่าพระองค์ทรงตีสอนพวกเราเห็นยังตีสอนพวกเราเพื่อไม่ให้พวกเราถูกพิพากษาด้วยกันกับโลกพี่น้องที่รักสิ่งที่เราจะเป็นต้องคิดคือคำว่าถูกพิพากษาด้วยกันกับโลกคืออะไรคือการพินาศครับ คือการพินาศในบึงไฟนรกพี่น้องจำได้ไหมยอห์นบทที่3ข้อ16บอกว่าเพราะว่าพระเจ้าทรงรักโลกจนได้ทรงประทานพระบุตรองค์เดียวของพระองค์เพื่อทุกคนที่วางใจในพระบุตรนั้นจะไม่พินาศ แต่มีชีวิตนิรันดร์ฉะนั้นโลกที่ถูกพิพากษาคือโลกที่ไม่ได้เชื่อพระเยซูคริสต์เขาจะพินาศในบึงไฟนรกโอเคฉะนั้นจงเข้าใจความจริงข้อนี้คือทุกคนที่อยู่ในพระเยซูคริสต์เนี่ยไม่มีการปรับโทษให้ตกนรกครับอันนี้เป็นเรื่องของการชนะแบบบาปแบบที่เรียกว่า justification หรือการถูกนับว่าชอบธรรม โอเคซึ่งเป็นหนึ่งในชัยชนะเดี๋ยวเราดูต่อไปพี่น้องที่รักครับถ้าพี่น้องไปดูเนี่ยในบริบทใน1โครินธ์บทที่11เนี่ยจะพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับการรับมหาสนิทอย่างไม่สมควรครับซึ่งจริงๆแรงมากพระคัมภีร์ถึงขนาดบอกว่าบางคน ป่วยไข้ บางคนล่วงหลับใช่ครับบางคนตายแต่ฟัง พี่น้องเห็นยังเมื่อเราอ่านพระคัมภีร์ตอนนี้อย่างที่เข้าใจเนี่ยเราจะเข้าใจนะว่าการที่บางคนถูกพระเจ้าตีสอนแล้วมันอาจจะมี กรณีถึงขนาดที่ตายใช่ครับพี่น้องอาจจะพูดว่ารุนแรงแต่พระคัมภีร์พูดอย่างนั้นฟังนะครับ พระเจ้าทำอย่างนั้นเพื่อไม่ให้พวกเขาถูกพิพากษาด้วยกันกับโลกพระเจ้าทำอย่างนั้นเพื่อไม่ให้พวกเขาตกนรกครับ พี่น้องเข้าใจไหมบางคนถ้าอยู่นานไปกว่านั้นพระเจ้ารู้ว่าเขาจะเลิกเชื่อ บางครั้งพระเจ้าต้องทำบางอย่างเพื่อพาเขาไปก่อนเพื่อจะรักษาความรอดของเขาไว้ ฉะนั้นพี่น้องที่รักจำไว้ว่าโอเคบางคนเนี่ยสอนเรื่องพระคุณจนสุดโต่งแล้วสอนว่าไม่มีการลงโทษอะไรเลยแต่เวลาที่เราอ่านพระคัมภีร์เราไม่สามารถบิดพระคัมภีร์ให้เข้ากับสิ่งที่เราเชื่อ เราต้องบิดสิ่งที่เราเชื่อให้เข้ากับพระคัมภีร์ครับ เมื่อพูดว่าไม่มีการปรับโทษความหมายคือไม่มีการปรับโทษให้ตกนรกตราบใดก็ตามที่คุณเชื่อในพระเยซูคริสต์แต่การตีสอนการลงวินัยการสอนมีครับ โอเคมีครับพระคัมภีร์บางตอนถึงขนาดว่าการพิพากษาเริ่มต้นที่คนของพระเจ้าก่อน มีครับเป็นเรื่องจริงโอเคแล้วพี่น้องไปดูอย่างเช่น ในกรณีนี้ให้เรามาดูแปลว่าจริงๆแล้วเมื่อบางคนเนี่ยถูกพระเจ้าลงวินัย มันไม่ได้หมายถึงคนเหล่านั้นไม่รอดถูกต้องครับตราบใดก็ตามถ้าคนเหล่านั้นเชื่อในพระเยซูคริสต์ โอเคเชื่อว่าพระเยซูเป็นพระเจ้าเชื่อในข่าวประเสริฐแท้ว่า พระองค์เป็นพระเจ้าที่เสด็จมาในโลกนี้เพื่อช่วยคนบาปให้รอดโดยการตายถูกฝังเป็นขึ้นตราบใดก็ตามที่ใครเชื่อแบบนี้ทุกคนจะได้รับการยกโทษบาปและไม่มีการปรับโทษให้ตกนรกถูกต้องครับ อย่างเช่นกรณีถ้าพี่น้องไปดูเนี่ยกรณีของอานาเนียซัฟฟิลา โอเคซึ่งในที่สุดแล้ว มุสาต่อพระวิญญาณบริสุทธิ์แล้วตายกรณีนี้ก็เหมือนกันถามว่าเขาตกนรกไหมสิ่งที่ผมบอกก็คือถ้าเขาเชื่อในพระเยซูคริสต์ว่าพระองค์เป็นพระเจ้าเขาไม่ตกครับ ถึงแม้ว่าเขาจะถูกพิพากษาถูกตีสอนอย่างหนักแต่ตราบใดก็ตามที่เขาเชื่อในพระเยซูคริสต์เชื่อในข่าวประเสริฐเขาจะไม่ตกนรกถูกต้องครับ พี่น้องที่รักจำไว้ว่าจงตีความทุกอย่างตามที่พระคัมภีร์สอนถ้าพระคัมภีร์ไม่สอนอย่าตีความเช่นบางคนเนี่ยตีความ เรื่อยเปื่อยเช่นบอกว่าถ้าคริสเตียนเนี่ยไปผูกคอตายเนี่ยเขาจะตกนรกฟังนะครับผมไม่ได้สนับสนุนคุณไม่ควรโอเคแต่ผมบอกคุณตามหลักของพระคำจริงๆก็คือไม่ว่าคุณจะทำบาปอะไรครับตราบใดก็ตามที่คุณยังคงเชื่ออยู่ว่าพระเยซูเป็นพระเจ้าโอเค ถูกฝังและเป็นขึ้นคุณรอดครับ ยกเว้นกรณีเดียวคุณจะต้องตีความคือคนทุกคนที่ไป ฆ่าตัวตายนั้นเขาจะต้องไม่เชื่อพระเยซูคริสต์แต่ผมไม่รู้ครับโอเคฉะนั้นผมจะไม่บอกสิ่งที่ผมบอกคือสอนวินัยคุณเรื่องหนึ่งคืออย่าตีความพระคัมภีร์เกินขอบเขตสิ่งที่พระคัมภีร์บอกตีเฉพาะในสิ่งที่พระคัมภีร์บอกข้อแรกครับโอเคข้อแรกคนที่อยู่ในพระเยซูคริสต์สิ่งที่เรารู้คือคนที่อยู่ในพระเยซูคริสต์ไม่มีการปรับโทษให้ตกนรกไม่มีการถูกพิพากษาด้วยงานกับโลกถูกต้องครับแต่การที่พระเจ้าตีสอนลงวินัยด้วยความรักมีครับ และพระเจ้าทำด้วยความรักไม่มีอารมณ์โกรธหรือ อารมณ์ลักษณะของพระพิโรธไม่มีครับมีแต่การทำด้วยความรักเพื่อปกป้องเพื่อช่วยเราถูกต้องครับอันนี้เป็นการชนะบาปในเรื่องของ การเป็นคนชอบธรรมหรือ justification โอเคดูต่อไปข้อ2บอกเพราะกฎของพระวิญญาณแห่งชีวิตในพระเยซูคริสต์ได้ทำให้ข้าพเจ้าเป็นอิสระจากกฎแห่งบาปและความตายพี่น้องดูดีๆผมเขียนเลข3สีแดงเพราะอะไรเพราะว่ามันเป็นกฎครับพี่น้องจำได้ไหมกฎข้อแรกคือกฎจิตใจโอเคที่ปรารถนาที่จะทำดีเห็นด้วยกับธรรมบัญญัติปรารถนาจะทำดีแต่สู้กฎที่2ซึ่งก็คือกฎของเนื้อหนังร่างกายซึ่งก็คือกฎของบาปและความตายไม่ได้ไม่ว่าอยากจะทำขนาดไหนในที่สุดแล้วก็จะแพ้ตามที่เปาโลบอกในโรมบทที่7ซึ่งเป็นสภาพชีวิตของคนที่ ก่อนเชื่อพระเยซูคริสต์โอเค ส่วนสีเขียวนั้นเป็นข้อที่2ของผลของการที่อยู่ในพระเยซูคริสต์ทุกคนที่อยู่ในพระเยซูคริสต์นั้น สิ่งที่เกิดขึ้นคือในตัวของเขามีกฎของพระวิญญาณแห่งชีวิตพี่น้องดูพระคัมภีร์บอกเพราะกฎของพระวิญญาณแห่งชีวิตในพระเยซูคริสต์พี่น้องเห็นยัง ถ้าพี่น้องอยู่ในพระเยซูคริสต์พี่น้องก็อยู่ในกฎของพระวิญญาณแห่งชีวิตใช่ครับความหมายก็คือว่าเมื่อพี่น้องเชื่อในพระเยซูคริสต์พี่น้องไม่ได้อยู่ในกฎของ เนื้อหนังและความตาย กฎของเนื้อหนังความบาปและความตายพี่น้องไม่ได้อยู่ในกฎนั้นอีกต่อไปพี่น้องฟังนะครับ เมื่อกระบวนการหนึ่งที่สำคัญของการรับการเปลี่ยนแปลงจิตใจการดำเนินชีวิตด้วยวิญญาณคือการที่พี่น้องมองดูตัวตนด้วยวิญญาณมองตามพระคำพระคำคือวิญญาณพี่น้องต้องมองเห็นว่าตอนนี้พี่น้องไม่ได้อยู่ในกฎของ เนื้อหนังและความตายแต่คุณอยู่ในกฎของพระวิญญาณแห่งชีวิตถูกต้องครับโอเคต่อไป พระคัมภีร์บอกว่าได้ทำให้ข้าพเจ้าเป็นอิสระจากกฎแห่งบาปและความตายพี่น้องเห็นยังไอ้สีแดงข้างล่างนั้นคือกฎข้อที่2กฎของบาปและความตายอยู่ที่ไหนอยู่ในร่างกาย แต่ข้อที่3พี่น้องเห็นยังการที่เราอยู่ในพระเยซูคริสต์นั้นทำให้เกิดผลข้อที่3คือเราเป็นอิสระ จากกฎแห่งบาปและความตายพี่น้องเห็นยังความหมายคือว่าทุกคนที่เกิดมาเป็นลูกหลานของอดัมเนี่ยเขาอยู่ในกฎของบาปและความตายพูดง่ายๆคือบาปและความตายมีอำนาจเหนือเขาแต่ เมื่อใครก็ตามอยู่ในพระเยซูคริสต์เนี่ยเราเป็นอิสระครับเราไม่ได้อยู่ภายใต้กฎแห่งบาปและความตายนี่เป็นสิ่งที่เราจำเป็นต้องรู้ฟังนะครับ เมื่อผมพูดคำว่าเราเป็นอิสระจากกฎและบาปและความตายไม่ได้หมายถึงว่าหลังจากนี้เมื่อเชื่อปุ๊บ เราจะไม่ทำบาปเลยไม่จริง โอเค พี่น้องที่เป็นคริสเตียนนานๆจะรู้ดี คุณเข้าใจไหมครับแต่กระบวนการรับการเปลี่ยนแปลงความคิดจิตใจการดำเนินชีวิตโดยวิญญาณโดยพระวิญญาณนั้นคุณต้องเริ่มต้นเห็นความจริงข้อนี้ก็คือ คุณเป็นอิสระ จากกฎแห่งบาปและความตายคุณไม่ได้อยู่ภายใต้กฎนั้น คุณไม่ได้อยู่ภายใต้กฎของวัตถุที่ปล่อยแล้วต้องตกไม่คุณอยู่ลอยคุณลอยนี่เป็นสิ่งที่พระเยซูคริสต์นำมาให้คือคุณเป็นอิสระจากกฎแห่งบาปและความตาย ถ้าคุณไปดูในโรมบทที่6ข้อ10ข้อ14 15คุณจะเข้าใจความจริงข้อนี้ว่า เราเนี่ยโอเคอยู่ภายใต้พระคุณเราไม่ได้อยู่เนื้อหนังไม่ได้มี อำนาจเหนือเราใช่ครับนี่เป็นสิ่งที่คุณจำเป็นต้องเห็นคือไอ้ตัวเก่าของความบาปนั้นมันตายไปแล้วฉะนั้นตอนนี้เนี่ยพระเยซูได้แนะนำกฎใหม่คือกฎของพระวิญญาณฟังดีๆนะครับ จริงๆแล้วสิ่งที่มนุษย์สูญเสียมากที่สุดอย่างหนึ่งก็คือการดำเนินชีวิตด้วยวิญญาณแท้ที่จริงแล้วอาดัมกับเอวานั้นเป็นวิญญาณครับแต่เมื่อเขาทำบาปเมื่อไม่เชื่อฟังเนี่ยเขาตายฝ่ายวิญญาณแปลว่าวิญญาณของเขาแยกขาดจากพระเจ้าฟังดีๆนะครับไม่ได้หมายถึงไม่มีวิญญาณไม่ได้หมายถึงวิญญาณไม่ทำงานอะไรมันแยกขาดจากพระเจ้านั่นน่ะคือความตายตามที่พระคัมภีร์บอก แล้วทำให้หลังจากนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นคือมนุษย์ก็เลยดำเนินชีวิตด้วยจิตใจแต่พี่น้องเห็นยังไอ้กฎข้อแรกที่เป็นกฎของจิตใจนั้นมันสู้กฎของเนื้อหนังในร่างกายไม่ได้ใช่ครับแต่พระเยซูนั้นได้นำเรากลับไปติดกับพระเจ้าพูดง่ายๆคือกลับไปมีชีวิตและนี่เป็นสาเหตุที่เราเนี่ยมีอิสระจากกฎ แห่งบาปและความตายพูดง่ายๆคือเราไม่ได้เป็นทาสของกฎนั้น และการดำเนินชีวิตคริสเตียนอย่างมีชัยชนะคือพี่น้องต้องเห็นตามที่พระคำบอก เข้าใจไหมครับเริ่มเห็นตัวเองอย่างนั้นก็คือคุณไม่ได้อยู่ภายใต้กฎของความบาปและความตายคุณเป็นอิสระจริงๆก็คือคุณลอยอยู่คุณอยู่ในกฎแรงหนีศูนย์ฟังดีๆนะครับข้อ3เนี่ย คือการชนะบาปในเรื่องของ sanctification หมายถึงการดำเนินชีวิตที่บริสุทธิ์พี่น้องเห็นยังข้อ1พูดถึง justification พูดง่ายๆคือ การที่คุณเนี่ยโอเคมีชัยชนะเหนือผลของบาปคุณไม่ต้องตกนรกพูดง่ายแต่ข้อที่2เนี่ย เป็นชัยชนะจาก ฤทธิ์อำนาจของบาปใช่ครับพูดง่ายๆก็คือเมื่อคุณพึ่งพระวิญญาณ เมื่อคุณรับการเปลี่ยนแปลงจิตใจซึ่งเริ่มต้นโดยการมองที่วิญญาณเห็นว่าตัวเองเป็นวิญญาณเห็นว่าตัวเองไม่ได้อยู่ภายใต้กฎของบาปเห็นว่าตัวเองอยู่ในกฎของพระวิญญาณแห่งชีวิตนั่นแหละเริ่มต้นตรงจุดนั้นแล้วรู้ว่าความตายไม่มีในวิญญาณทั้งหมดในวิญญาณคุณเต็มไปด้วยชัยชนะแล้วดำเนินชีวิตแบบยึดสิ่งนี้รู้ว่าอันนี้คือตัวคุณ ความฟังนะเมื่อคุณบังเกิดใหม่แล้วตัวคุณไม่ใช่ความคิดจิตใจ ตัวคุณคือวิญญาณแล้วคุณดำเนินชีวิตจากสิ่งนี้ อันนี้แหละครับ โอเคการรับการเปลี่ยนแปลงความคิดจิตใจการดำเนินชีวิตด้วยกฎของพระวิญญาณแห่งชีวิตคือสิ่งนี้ครับคือการมองดูวิญญาณว่าเป็นตัวตนแท้และมองเห็นความจริงในวิญญาณว่าตัวเก่าตายไปแล้วตัวใหม่มีชีวิตตัวเองไม่ได้ตกอยู่ภายใต้กฎของบาปและความตายแล้วรู้ว่าสิ่งนั้นเป็นตัวคุณและดำเนินชีวิตตามนั้นนั่นแหละครับ นั่นคือการดำเนินชีวิตแห่งชัยชนะนั่นคือการดำเนินชีวิต ตามพระวิญญาณและนั่นจะทำให้คุณลอยอยู่เหนือบาปความหมายก็คือว่า คุณชนะบาปโดยที่ไม่ได้ต่อสู้ด้วยกำลังของคุณแต่พึ่งอาศัยฤทธานุภาพของ พระเยซูคริสต์เห็นไหมพี่น้องยังไอ้ซูเปอร์แมนเนี่ยที่ลอยอยู่เหนือบาปไอ้ตัว S ตรงหน้าอกน่ะ แปลว่า Son พระบุตรแล้วก็สปิริตคือพระวิญญาณใช่ครับโอเคจริงๆแล้วคริสเตียนเนี่ย <coughs> เราหยุดเป็นมนุษย์ธรรมดาเรากลายเป็นซูเปอร์แมน superwoman โอเคกลายเป็นคนที่เหนือมนุษย์เพราะว่าวิญญาณของเรามีพระเจ้าอยู่ เรามีความเป็นพระเจ้าอยู่ในวิญญาณซึ่งนี่เป็นสิ่งที่ผมบอกแล้วก็คือว่าโอเค กฎข้อที่3ของอัตลักษณ์ ก็คือเมื่อเราอยู่ในพันธสัญญาใหม่นั้นโอเคธรรมบัญญัติอยู่ในวิญญาณซึ่งก็คือการเข้ามาของพระวิญญาณพี่น้องเห็นยังเราเป็นยิวแท้ข้อ6ครับซึ่งก็คือการที่พระเจ้าได้ตัดธรรมชาติบาปออกให้ผมได้ยินพูดว่าฉะนั้นให้ผมสรุปพี่น้องที่รักครับคนที่อยู่ในพระเยซูคริสต์ โอเคคนที่เป็นคริสเตียนพวกเราเนี่ยทุกคนครับ จำเป็นต้องรู้ว่าข้อแรกครับ ไม่มีการปรับโทษให้ตกนรกอีก ตราบใดก็ตามที่เราเชื่อดังนั้นจงมั่นใจในความรอดจงมั่นคงในความเชื่อข้อ2ครับ คนที่อยู่ในพระเยซูคริสต์เนี่ยอยู่ในกฎของพระวิญญาณแห่งชีวิต คุณไม่ได้อยู่ในกฎของความบาปและความตายต่อไปแล้วข้อที่3ครับคุณได้เป็นอิสระจากกฎแห่งบาปและความตายด้วยจงเริ่มมองเห็น ตัวตนตัวเองแบบนี้และนี่แหละคือแก่นแท้และดำเนินชีวิตด้วยวิญญาณคือตัวตนของคุณให้ผมได้ยินเราพูดว่า อาเมนเอาล่ะพี่น้องที่รักเขาให้เราดูมุมซ้ายล่างที่เขียนว่า Love Thailand 111 แปลตามตัว รักประเทศไทย111ก็คือภายใน3ปีครับโอเคจะถึงปี2008 เราตั้งใจจะแสดงความรักต่อประเทศไทยด้วยตัวเลข1 3ตัวหนึ่งแรกก็คือมีผู้เชื่อ1ล้านคน พี่น้องที่รักครับถ้าคุณเชื่อในข่าวประเสริฐแท้ที่ผมบอก ฟังนะไม่ได้เชื่อในศาสนาคริสต์นะเชื่อในศาสนาคริสต์หรือศาสนาอะไรตกนรกหมดครับ อาจารย์เชื่อในศาสนาคืออะไรจงอย่ากดนะ โอเค พินาศหมด แต่คุณต้องเชื่อในพระเยซูคริสต์ว่าพระเยซูเป็นพระเจ้าโอเคมาเกิดเป็นมนุษย์ตายถูกฝังเป็นขึ้นเพื่อช่วยคนบาปให้รอดถ้าคุณเชื่อแบบนี้คุณรอดแล้วครับ ถ้าคุณเชื่อแบบนี้คุณเป็น1ใน500,000 คนโอเคแล้วก็มีศิษยาภิบาลผู้รับใช้ 10,000 มีคริสตจักร 10,000 แห่งพูดง่ายๆคือศิษยาภิบาลอาจารย์1คนดูแลในคริสตจักรมีผู้เชื่อประมาณ100แล้วจะจบลงด้วยการมีคริสเตียน1ล้านคนในปี 2028 แต่ให้ผมบอกเรา ถ้าในที่สุดเราจะกลับใจใหม่แล้วเราจะครอบครองด้วยการดำเนินชีวิตโดยพระวิญญาณ ครอบครองโดยการรู้ว่าเนื่องจากพระเยซูคริสต์เนี่ย คุณพ้นบาปแล้ว justification และเมื่อคุณดำเนินชีวิตกับพระวิญญาณเนี่ยคุณจะมีชีวิตที่บริสุทธิ์ อย่ากลับไปพึ่งความตั้งใจอย่าเข้าใจผิดว่าการรับการเปลี่ยนแปลงจิตใจคือการใช้ความตั้งใจเพราะว่าความตั้งใจสู้ไม่ได้แท้ที่จริงแล้วเปาโลเขียนลงบทที่7เพื่อจะให้คริสเตียนรู้ว่าการกลับไปทำตามธรรมบัญญัติการกลับไปพึ่งเนื้อหนังการกลับไปใช้ความตั้งใจนั้นไม่สามารถชนะได้ วิธีที่จะดำเนินชีวิตคริสเตียนอย่างมีชัยชนะเหนือบาปจริงๆก็คือ การดำเนินชีวิตด้วยพระวิญญาณหรือการดำเนินชีวิตด้วยวิญญาณจริงๆแล้วเป็นเรื่องเดียวกันโอเคเอาล่ะ พี่น้องที่รักครับให้เรามาดู1ที่4โอเค1ที่4ครับขอบาทหนึ่ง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 ถ้าพี่น้องได้รับพรสอนขอบาทหนึ่งโอเคถ้าพี่น้องได้รับพรจากสิ่งที่ผมสอนนั้นโอนมาบาทหนึ่ง นะ บางคนอยากโอนมากกว่านี้ได้ครับขอพระเจ้าใส่ศูนย์ไปข้างหลังและโยนกลับไปที่คุณโอเค พี่น้องที่รักครับให้เราตั้งใจที่จะมีชีวิตที่ขับเคลื่อนไปด้วยพระมหาบัญชาตั้งใจที่จะทำให้ประเทศไทยมาถึงพระเจ้าในรุ่นของเราโอเคอธิษฐานเผื่อผม1นาทีให้ผมได้รับการดลใจจากพระเจ้าในระดับเดียวหรือสูงกว่าผู้เขียนพระคัมภีร์ผมหมายถึงผู้เขียนพระคัมภีร์ในพันธสัญญาเดิมซึ่งหลายครั้งเขาเขียนไม่เข้าใจว่าแปลว่าอะไรเราซึ่งอยู่ในพันธสัญญาใหม่เราต้องเข้าใจโอเคว่าพระเจ้ามีเจตนาอะไรในการบันทึกพระคัมภีร์เหล่านั้น อธิษฐานเผื่อผม1นาทีแล้วก็อธิษฐานเผื่อผมแล้วก็ช่วยกันแชร์ครับกดไลค์กดแชร์ดูด้วยกันในกลุ่มเซลล์ดูด้วยกันในครอบครัวรวมทั้ง สิ่งที่อยู่ในเมนแรกอ่ะพี่น้องไปดูโอเคเพื่อพี่น้องจะเข้าใจว่าธรรมบัญญัติเนี่ย ถูกมารบิดเบือนแล้วกลายเป็นเครื่องมือของมันของดีจากพระเจ้ากลายเป็นเครื่องมือเพราะผิดวัตถุประสงค์รวมทั้ง เมื่อผู้เชื่อ กลับไปที่ธรรมบัญญัติจริงๆแล้วคือเป็นการไม่สัตย์ซื่อล่วงประเวณีเล่นชู้ไม่สัตย์ซื่อกับพระเยซูพี่น้องไปดูให้เข้าใจโอเคแล้วก็ช่วยกันกระจาย แล้วก็อย่าลืมนะว่า 6:45 ในช่อง Facebook ทั้งเพลงนมัสการและคำสอนเนี่ยจะมา รวมทั้งเพลงนมัสการวันเนี้ยขวนขวายจ่ายหนี้พี่น้องไปดู อย่าชักดาบเราเป็นหนี้ต้องประกาศพระกิตติคุณเราต้องทำนมัสการแล้วออกไปสร้างสาวกนมัสการแล้วออกไปทำให้ประเทศไทยเป็นของพระเจ้าในเรื่องของเราผมเป่าประกาศเลยว่าเมื่อพี่น้องเริ่มต้นเข้าใจและดำเนินชีวิตโดยพระวิญญาณพี่น้องจะมีชีวิตที่มีชัยชนะและ ชีวิตที่ดีนั้นจะนำมาซึ่งการดึงดูดคนให้อยากรู้จักพระเจ้าทำให้พระเจ้าได้รับเกียรติให้ผมได้เราพูดว่าเอาละ พี่น้องที่รักครับให้เรามารับมหาสนิทซึ่งแปลว่าสนิทมากครับพระกายของพระเยซูคริสต์แตกหักเพื่อเราหายดี พระเดชพูดสิ่งเดียวว่าเราไอโย พี่น้องที่รักครับ เราเนี่ยมีชัยชนะ เหนือมารเพราะพระโลหิตและเพราะคำพยานคือพูดจาให้สอดคล้อง โอเคเริ่มต้นพูดจาว่าเราไม่ได้อยู่ในกฎของบาปและความตายเราอยู่ในกฎของพระวิญญาณแห่งชีวิต เราลอยอยู่เหนือบาปพระเยซูได้ทำให้เรา <laughs> อยู่ในกฎแรงหนีศูนย์ก็คือบินอยู่เหนือบาปมีชีวิตที่มีชัยชนะโอเคแล้วก็ในปี225นั้นผมอวยพรเราจะเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะเต็มไปด้วยพระคุณ เต็มไปด้วยสิ่งที่ดีสารพัดในนามพระเยซูคริสต์โอเคคิดเงินให้ได้ทองคิดทองให้ได้เพชรโอเคให้ชีวิตของคุณเต็มไปด้วยสิ่งที่ดีผมเป่าประกาศสิ่งนี้ว่าพระเจ้ากำลังช่วยคุณและอวยพรคุณให้ หายโรคให้รับการปลดหนี้และเต็มไปด้วยชัยชนะผมเป่าประกาศสิ่งนี้ให้เราพูดพร้อมกันว่าชีวิตของฉันขึ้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 นพุทชาโลมพระเจ้าพรครับวู้ฮู้อาเมน